เจ เอ่มอันนี้คือมันจัดยังไงอ่ะ
อีกอันหนึ่งมันไม่มีแค่เลือกอ่ะมันบังคับมึงกดยังไงมันก็ต้องกดมันก็ต้องได้อันเนี่ย อ่ะ
เฮ้ย
อ๋ออุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่พระเอกแม่แม่พระเอกกับเอ่มอัน
อุ้ยแป๊บนะ อ่า ไอ้เหี้ย
หัวขาวเว้ยหัวขาวเว้ย
เออหัวขาวหัวขาว
แม่แม่ แม่พระเอก
แม่พระเอกมึงจะเอาแม่พระเอกมาโวง
กูไม่เล่นแม่ กูไม่เล่นแม่นะไอ้สัส
หัวขาวไอ้น้อง
ไม่
โหดสุด อ๋อ
เออค่ะ
เอ่อไอ้เหี้ยซ้ายไม่เอาซ้ายไม่เอาเอาขวาเอาขวา
เฮ้ย เออเออขวา
ไม่เอาซ้ายซ้ายแก่
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อันนี้อัน
ซ้ายคือแม่
แม่พระเอก
แม่พระเอกอ่ะ
ขวาคือขวาคืออะไรวะ
แม่
ไม่ไม่
แม่แม่พระเอก
ขวาเป็น
เหี้ย
เออ
ไอ้ซ้ายไอ้ขวาขวาคือไอ้นี้
ขวา
ใครนะ
ขวาคือไอ้นี้เอ่อไอ้ตัวที่มันแบบผลิตลูกออกมาเป็นพันเป็น
ไอ้ เป็น
เป็นร่าง
เป็น
หมื่นอ่ะ
เป็นร่างโคลน
เป็นผู้เป็นผู้เวทมนต์เออใช่เป็นผู้เวทมนต์
เออ
โอเค
เป็นพูดเอ่อซ้ายน้องแม่พระเอก
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่พระเอกเหรอไอ้สัส
แม่พระเอก
แม่พระเอก
ดูจริงไหมเนี่ย ไอ้ยอันนี้โอโอตาคุโอตาคุไอ้นี่
แม่
เอฟ ซี เอฟ ซี จอมมารนี่
โอตาคอก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
คูก้า
เอ้ยอันนี้เอ่อ
อานอน
คานอน
ซ้ายคือพุก้าขวาคือ
สาวตัวประกอบ
เอฟ
คานอนเว้ย
ขวาคือเอฟสี่ป่าวะ
คานอน คานอนใส่เกย์ เออไอ้นี่ เด็กเชี่ย
ไม่เอาเอานี้
กับเอ่อ เอฟซี
สาว
ผู้กล้า
เออ
เออ
สี่ เอฟซีจอมมาร
เอาอะไรเอฟซี ผู้กล้าเอ้ยไม่ใช่
เอฟซีจอมมารคูก้า
เอฟซี ผู้กล้า เอฟ ซี จอมมารเลย
เออ เออสิ
เอ้ยนี่อันนี้ก็ เอฟ ซี
ไอ้คูก้า
เอ้ยนี่
ซ้ายซ้าย
เลเลสัตว์เล
คูก้าเกิดใหม่
ใช่พุก้าเกิดใหม่เดี๋ยวกัน
อันนี้
พ่อพระเอก
อ่า
พ่อพระเอก
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เว้ยเฮียอะไรขวาสัตว์ไม่ชื่ออะไรวะ
ขวาขวาขวาคือใครวะแป๊บนะเออแต่
ขวาคือ
อ่า
ขวาเนี่ย
มันคือมือขวาของจอมมารอ่ะ
ขวาคือพระเอก ใช่
เออ
คนคน
ชาติที่แล้วปะหรือว่ารวมถึงชาตินี้
ของชาติที่แล้วชาติที่แล้วชาติที่แล้ว
มันก็อยู่ถึงชาติปัจจุบันนะ
ไม่อยู่อยู่ไม่ถึง
ไม่อยู่
อยู่ซีซั่นสองไง
อยู่เหรอ
ไม่อยู่
ไม่อยู่พ่อ
เหมือนจะไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
มึงกลับไปดูไหม
มันเป็นภาพ มันเป็นภาพย้อนเว้ยมันเป็นภาพย้อนอดีตมันไม่อยู่
ตามตามตามที่กูอ่านนิยายมามันมันบอกว่าอะไรวะ อีอีอีหัวขาวมันไม่ใช่พระเอกแต่มันเป็นแบบเบื้องหลังอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ไอเนี่ยนะ
เออ
เออไม่ใช่หัวขาวไอ้เหี้ยนี่ดิ
หัวข้างเนี่ย
หัวขาวอันที่แล้ว
อันนี้อันนี้เมียพระเอก
เออ
เมียคนแรกพระเอก
ใช
เป็น
่
เออเอาเมียพระเอกดี
อันนี้ใคร
มิชิน
กับ
อันนี้เป็นอ่าเป็นจัตุรัสเทพ
ขวา
โอ้ยเนี่ยของแม่งั้น เทพปัญญาอ่อน อันนี้เป็นเมียผู้กล้า กับตะ
ไม่ใช่เมียสัตว์
ไม่ใช่เมียไอ้เหี้ยมันเป็นกองเชียร์ใช่ไหม
F
วะ
I F C
ไม่
เออ F C
เมียอันนี้เมียผู้กล้า
เอฟ
เมียบุก้าไม่ใช่
ไป
เมียผู้กล้า
ไม่ใช่เมียจอมมาเอ้ยไม่ใช่
ใช่
เอฟ ซี จอมมาร
ไม่
เออมันคือ เอฟ ซี จอมมาร
ไอ้เหี้ยมึงกลับไปดูใหม่กูจำได้
อ๋อเมียบุกอ๋อใช่ใช่มันมีมันมันเป็นเมีย
กล้า
เอ้ย
ของไอ้นี้ของเล
เออ
เอาจริงเหรอ
ใช่
เออ มันเป็นพูดไอเนี้ย
เออ
เออว่ะเออใช่มันเป็นเออ
พูด
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่
นี่นี่เป็นตะแก่
อ๋อ
อ๋อเออใช่ตอนตอนปิดไอ้เหี้ยนี่มาช่วยจำเออใช่ใช่ใช่
จำไม่จบ อ่าไอฟิว
อ๋อไอ้นี่ อ๋อไอ้นี่เอ่อ คนที่สอง
ไอ้เหี้ยมันน่าเลือกไหมเนี่ยเว้นภาพมาเนี่ย
ของ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เจ้าภาพแต่ละถงแล้วมันน่าเลือกปะวะ โอ้โห
โอ้โหเหี้ยเลือกยาก้ว่ะเดี๋ยวนะ
โอ
สาวไอ้
ไอ้เหี้ย
การ
เอฟ ซี เหมือนกัน
พี่ชอบคนเนี้ยน่ารักดี
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เห็นเดียว
เอ้ยไอ้นี้มันไอ้นี้มันเป็นเอ่อ
วะ
เอ้ย
เอ้ย
เอ่ออานอตอานอต
ต้องเอาขวา
อาวุธเอ้ยอาวุธเอออาวุธมันชื่ออาวุธ I am อาวุธวอติโกตไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อานอนอานอนอานอนไอ้เหี้ย
อานอตมึงจะเรียกแม่พระเอกแล้ว เอ้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ต้อง เมียพระเอกอยู่แล้ว
เมื่อกี้เดี๋ยว เหมือน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ผู้การเล
อ่าต้องพูดกล้า
เล เอ่อ
ใครเนี่ย
เอ่อ
กูเอาซ้ายเพราะไอ้ขวามันดูแบบ
เลโมเลมอน ลามอน
อันเนี้ยเหรอ
ลามอนซ้ายซ้าย
ขวามัน ขวามันโกงขวามันโกง
โอเค
เอ้ยคุณครูเอ้ยเอ้ยคุณครู
คุณคู่กากระจอกไอ้เหี้ย
ครูใจดีจะตาย
กระจอก
อีขวาลูกกระจ๊อบไม่เอาซ้าย
ฮะ
กูบอกว่าเอาซ้าย
เนาะ
กดผิดกูกดผิดกูกดผิด
อันนี้ขวาขวา
ขวา
เป็นไอ้นี้มันเป็นแม่ทัพ
เออ
เอ้ยไอ้นี่ไอ้ซ้ายนี่ก็จอกเลยขวาแม่
เอาขวา เออขวา
แม่ของเลเฮีย
ใช่ใช่
เฮ้ย
ไอ้ยอันนี้เอ่อ
ใครวะ
อันนี้อัน
ขวา ขวาขวาขวา
นี้ไม่ดู
ไม่เรียกนี่เหรอ
ขวาน้อง
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้เป็นมันอยู่ในในปราสาทอ่าพุกาไปแล้วมันแบบแอคคีแอคเอ้ยไม่ใช่มันมันอยู่ในปราสาทจอมมารแหละแต่ว่าแต่ไม่คีแอคอดเก่ง
อ๋อ แล้วเก่งไหม
เออกระจอก
อีเชี่ย
เหี้ยอะไร
โดนฝั่งโดนฝั่งไอ้เนี้ยโดนฝั่งไอ้นี้ตบอ่ะโดนไอ้พวกผู้กล้าตบอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เจ็ดร่างเจ็ดเงาไอ้เหี้ย
อันนี้เอาใครแม่ง
เออเออเออ เออ
พูดมาก
ฮากิ
สาย
เหี้ยเรื่องขวากูชอบน่ารักดี
เออเรื่องของมึง
เฮ้ย
คานอน
คานอนคานอนเออคานอน
ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเลโน่เลโน่
เฮ้ย ลีโน่ ลีโน่
กูกูเรียกเลโน่
เหี้ยเลย
ลีโน่ เมียของไอ้นี่เมียของมือขวาพระเอกไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ย เรียกเรียกยากว่ะ
ลิส
เอาเรื่องนะ
อ่า
ตอนแรกมืดอะเก่งนะ
ขวาไอ้น้องไอ้ซ้ายน้อง
ซ้ายค่ะ
ซ้าย ไทย เบียวเลยสุดยอด
เอ่อขวาขวา
เมียเมียพระเอก
ต้องเชียร์ต้องเชียร์
เออเฮ้ยไอ้คุณครู อาจารย์
เออ
ถ้าไม่ถ้าไม่ติดว่าแม่งเฮียแม่งน่ารักนะเว้ย
เออ
เออ
โดนสาปให้เป็นไอ้นี่อ่ะ
เออ
เลือก
โดนสาปให้เป็น ไม่ใช่เป็นแบบ มนุษย์บริสุทธิ์อ่ะแบบไม่มีเชื้อสายอ่ะ
ครึ่ง เป็นลูกครึ่งไม่ใช่
เออว่ะ
ไอ้เป็นจอมจอมมารแบบ ปกติอ่ะไอ้เป็นปีศาจปกติอะ อันนี้อโนอาวนอโนน
เอออ่ะใคร
อิโล
อีลอนมัสก์ เรโน
เอ้ยอันนี้ไม่ต้องถามอันนี้เล
ผู้ ผู้กล้า
เลอยู่แล้วไอ้น้อง
อ่า เชี่ยมึงเอาของนี้มาเทียบกันทำไมวะ
ไอ้เฮียนี่โดนตบอ่ะ
เลือกใครเนี่ย
แม่งโดนแม่งโดนตบทั้งคู่ไม่ใช่เหรอวะ
เออโดนตบทั้งคู่อ่ะ
เอาเอามาสักตัว
อ่าเลือกขวาดีกว่าเพราะว่า
เอ่อ จะทางที่ดี
เอาขวา
เลือกขวามัน
จะทางที่
โดนตบ นิดเดียวเอง
เอ้ยอ่ะอานอนนี่ ไม่ต้องเลือกอันนั้นอานอน
อ้าวเลือกยาก
โอ้ อื้อหือเมียพระเอก
ช่างแม่งกูเลือก
ไอ้เหี้ยเอ้ยมือขวาไอ้น้อง
เฮ้ยซ้ายซ้าย สุดซ้ายโกซ้ายโกซ้าย
ขวา
ไม่ไหวนะน้องน่ารัก
โกซ้าย
เราต้องเลือกคนเก่ง
ใช่
เอ้ย
อันนี้พวกมึงเลือกกันเลย
เอ่อลีโน่
เอ่อลีโน่ลีโน่
ลีโน่ เผ่าพูด เอ่อแม่แม่ของเลตายไปแล้วไอ้เหี้ยเอาคานอนนะ
มึงเอาแม่มัน
คานอนก็ตายแล้วใช่เหรอเกิดใหม่
เกินไปแล้ว
อย่ามึงนับมึงนับไม่ได้
เล เอาเล เอ้ยคานอน เอ้ยมือขวา
โอ้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมือขวา
กาสะเออ
เราต้องเลือกคนเก่ง
เอาชิน
ไม่ใช่คนสวย
เอาชินนะอานอสดิ
ไอไอ
เออคานไอ้ยอานอส
โอ้โห
อานอสไอ้สัตว์อานอส
เออ
เออ
เก่ง
เละเละเละ
เออ เออไอสัตว์แม่งตัวเดียวกันนี่
เรื่องเองก็
เออ
เละ
เออชินไอสัตว์ชิน
ไอ้ควายมันจะเรียกต่างกันน้ำเชี่ยอะไรอะ
ชาติที่แล้วมันเก่ง ชินไอสัตว์
เดี๋ยว ตัวชาติที่แล้วมันเก่งนี่หว่า
ชิน ชินไอสัตว์เอาชิน
ชิน
กิน
ชินก็ชิน
คานไออานอสไอสัตว์
อ่ะเนาะ
อานอส
ไม่ก็ล็อกมงอยู่แล้วว่าใครจะชนะ